น้ำมาดับไฟ วันที่เธอจะเจอกันตราบใดฉันจะพึงระลึกระลึกว่าตราบใดจะไม่ทำให้เธอให้เธอลำบากใจขอให้เธอไม่สนไม่สนลำบาก
ขอบคุณครับลมทะเล
ตลอดไปเพราะฉันจะไม่ไม่เด้ไม่เด้เราจากไป
หนึ่งไอรอนแมนยืนนะคะทุกคนใครอยากให้ยืน
นาทีไหลรินรินมาล่อลิ้นชี เจ้าจะงามและดูเล่นในปากตะพี ดังมณี
เกาค่ะ
จินดามีค่า
ดีครับคนน่ารักสวัสดีครับประวิทย์ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีนะคะ A and H อ้วนแล้วใช่อ้วนแล้ว
ฉันจะพึงระลึกระลึกว่าตราบใดจะไม่ทำให้เธอให้เธอลำบากใจขอให้เธอไม่สนไม่สนลำบากใครจะมีแต่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลอดไปเพราะฉันจะไม่วิ่งเด้วิ่งเด้แล้วจากไป โอ้แม่นางงามเจ้าเพลิดเพลินสุดสุขี สุดนาทีไหลรินรินมาล่อลิ้นชี
เต้นหน่อยหนึ่งไอรอนแมนเดี๋ยวเต้นให้ดู เราเต้นเก่งนะ
มีแต่ความคิดถึงที่มันเพิ่มมาไม่อยากให้โลกนี้กันเลิกลา
แต่ฉันยังไม่เคยจบ ไม่เคยที่จะลบได้ ไม่เคยลืมว่ารักที่เคยได้รับมันดีแค่ไหน ไม่มีวันที่จะย้อนมา
ยืนเต้น
และไม่มีวันเลือนหายยิ่งกลับไปคิดถึงวันที่ฉันเคยมีความหมายยิ่งลบไม่ได้
ซิลินสวยอ่ะ ขอบคุณค่ะ อืม สวัสดีครับครู ดี ไม่ดี
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรและเป็นขนาดไหนลงนรกหรือเคยไป
ว่ารักมันคืออะไร หนึ่งไอรอนแมนจัดนี่ค่ะ
กำลังจะกอดฉันกลางคืนจะอยู่กับใครงั้นฉันเองคงต้อง
จัดสิ มอส
bye
วันนี้หนูจะไปสี่ดาว
bye bye ขอบคุณที่ทำให้รู้
พรุ่งนี้มีกิจกรรมนะคะทุกคนหนึ่งทุ่ม
เราคืออะไร
มีคอส
เธออยากจะหลอกก็เขาฉันไม่ลบเธอไป
มี costume party
ลองทำสาวๆพวกนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันเป็นใครงั้นฉันเองคงต้อง bye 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 โอเคโอเคมีหลายสาเหตุที่
มี costume party นะจ๊ะ
bye bye เธอก็เปิดเฟซดูไหมใน Messenger กันหลายวันมันนี่เธอตื่นเช้าๆเธอจะคิดว่าฉันไม่รู้แต่เช็คเขาทำไมบอลบไลน์ก็ let me know ถ้ามันใครก็ได้
Costume party ทุ่มครึ่งถึงทุ่มสี่สิบห้านะคะ
easy go
เข้าไปดูหนูด้วย
น่าจะแอบคบกับเขาแค่ผิวเผินฉันก็บอกตรงนี้ไม่มีวัน return yeah ไม่ได้เรียกว่าโตคิดถึงฉันก็ลองไม่ต้องโทรฉันไม่ฉันได้กระโปงลงตุ้งตุ้งให้รับธนาคอนโดใครๆก็รู้ฉันเคยเจ้าชู้อย่างเธอน่ะตามฉันไม่ทันเธอมันชอบอื่นกับตาลองไม่ไปแก้คบกับเธอฉันก็อายไม่มีเธอก็ต้องไม่ทุกวันนี้
สวัสดีครับ
I go every day
ส่วนเงินที่ยืมฉันไปมันคงไม่เป็นไรเพราะตัวฉันนั้นพร้อมจะเป็นขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรและกันขนาดนี้ไปลงนรกด้วยกันเลยไปกลางวันจะกอดฉันแต่กลางคืนจะอยู่กับใครงั้นฉันเองคงต้อง
เขาบอกว่าอะไรอ่ะทำไม
bye bye
รูปลำโพงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
bye bye ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรเธออยากจะหลอกกับเขาเพราะฉันไม่ลดตัวลงไปลองถามสาวๆพวกนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันเป็นใครงั้นฉันเองคงต้อง bye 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 bye
โอ้โอ้เพราะเธออยากโกหก ฉันเลยเธอน่ะคิดว่าฉันนั้นโง่หรือไง
ฉันเลย
ไม่มีเวลาให้คนที่พูดไม่จริงคนอย่างเธอจึงไม่ต้องการเธอยังทำตัวเหมือนเป็นเด็กมวนเตือนโอ้เพราะเธออยากดูถูก
สวัสดีเจ้าเนยนะคะ
ด้วยการที่เธอแอบฟังและออกไปหาคนอื่นและถ้าฉันจะไปทำไมต้องร้องไห้โฮเธอก็รู้ว่ามีไว้โอและฉันไม่ชอบคนที่ยังไม่โต
ไฮ
Gotta go.
คบกับเธอฉันก็ไปไม่มีเธอเธอก็ไม่ทุกวันนี้ให้เรา every day ส่วนเงินที่ยืมฉันไปมันคงไม่เป็นไรเพราะตัวฉันนั้นพร้อมจะเป็นขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรและกันขนาดนี้ไปลงนรกด้วยกันไป
สเปค ตัวเล็กสเปคใคร โอ้ยอยากยืนแล้วอ่ะ
กลางวันจะกอดฉันแต่กลางคืนจะอยู่กับใครงั้นฉันเองคงต้อง bye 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 ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรเธออยากจะหลอกกับเขาเพราะฉันไม่ลดตัวลงไปลองถามสาวๆพวกนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันเป็นใครงั้นฉันเองคงต้อง bye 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 โอเคโอเคนะ bye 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 ไม่มีเธอฉันก็ไม่ตาย yeah
บาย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 
Bye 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 คนอย่างเธอฉันไม่เสียดาย yeah.
Bye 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 ไม่มีเธอฉันก็ไม่ตาย yeah
Bye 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 ไม่มีเธอฉันก็จะไปเลย
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรและกันขนาดนี้ไปลงนรกด้วยกันไปกลางวันจะกอดฉันแต่กลางคืนจะอยู่กับใครงั้นฉันเองคงต้อง
ดีจ้ะโคนัน
bye bye bye
Yeah, you know what it is. Mindset, baby, baby. Come along with me. ใจมันไม่เบาแต่ฉันก็ยังจะเอา
อยากจะเกาเมาก็ว่าไม่เมาเพื่อนผมก็
เหนียงออกอ่ะ
แบบนี้ไม่ธรรมดาจากพักหน้ามันเริ่มชาเพื่อนยังทำไม่โดนตัวไหนมาเห็นเธอละดีเห็นเธอละดี
กินจนตั้งแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เห็นเธอละดี
เห็นเธอละดีเมื่อออกเดินกลับบ้านไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
หมอครับ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาคุณหมอครับ อาการมันคงต้องใช้ยาคุณหมอครับ ของผมก็ยาวตั้งหลายวาคุณหมอครับ
คุณหมอครับ
แค่ไม่ใช่ไว้อาการตามลายตึงจนหาไม่ได้ขันหัวใจจะวายที่ขอขอคาละไม ชักช้าก็ไม่ได้เดี๋ยวรักษาหน่อยได้ไม่ดีรักนานกดและทุกจะจาได้ได้ดู เธอ แต่ทำให้คนคนนี้มันดีไม่ไหวทำยังไงเธอโอ้ไม่เคยเจอ
คุยอะไรกันอ่ะ
ลองนี้ก็เข้ามาที่เอาน้อง ใจมันไม่เบาแต่ฉันก็ยังจะเอา ใครอยากจะเกาเมาก็ว่าไม่เมาเพื่อนผมก็เอื้อมระอาแบบนี้ไม่ธรรมดาจากพักหน้ามันเริ่มชาเพื่อนยังทำไม่โดนตัวไหนมา
เขาอวบใหญ่ Help me help me help me four star
ตั้งแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เห็นเธอละที เห็นเธอละที เมื่อออกเดินกลับบ้านไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอเคโอเค อยากจะปรึกษาพี่โรเบิร์ตสายควันนะ Alright ว่าการแบบนี้มันเป็นอะไรกันหูมันแววหน้าดูมันมีคนอยู่หน้าประตูนอนไม่หลับเป็นชาวตูตัวฉันเองก็ไม่เข้าใจเอ้ยมันไล่ให้เจอจนนิ้วล็อกแทบจะช็อกไม่เห็นจะแชร์เพลงเอ้ย
รวมกันยังไม่ถึงร้อยกดไม่ได้
ไม่ได้คิดไปเองเอ้ยทำไงดีมันดีทำไง
เกลียด
ดีทำไงดีมันดี everyday มันไม่กินไม่นอนเสร็จเธอทุกตอนเอาแต่มอง
สวัสดีจ้า เธอ
แต่ทำให้คนคนนี้มันดีไม่ไหวทำยังไงเธอโอ้ไม่เคยเจอ ลองอย่างนี้เข้ามาที่เอาน้อง ใจมันไม่เบาแต่ฉันก็ยังจะเอาใครอยากจะเกาเมาก็ว่าไม่เมาเพื่อนผมก็เอื้อมระอาแบบนี้ไม่ธรรมดาจากพักหน้ามันเริ่มชาเพื่อนยังทำไม่โดนตัวไหนมาเห็นเธอละที
ดีค่ะ
เห็นเธอละที
กินจนตั้งแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก้มนะจะส่งไปอ่ะก้มมา ส่งมาจะก้มมาเร็ว
เมื่อออกเดิน
เรียกพี่ทำไม
ทำไมมันเป็นอย่าง
อ่ะก้มมาเร็วก้มส่งมาเร็วอันหนึ่ง
เห็นเธอละที
อ่ะสอง
ตั้งแต่ก็ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
สาม
เห็นเธอละที
อ่ะเร็วเร็ว
เธอละที
จะก้มรับงาม
เดินกลับบ้านไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เธอละที เห็นเธอละทีเหงื่อออกเต็มกระบ้านไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เห็นเธอละที
ไม่ส่งอย่าก้มเออไม่ส่งไม่ก้มนะ
เห็นเธอละที กินจนต้องกลับก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก้มดีกว่าก้มดีกว่าทุกคนชอบก้มทุกคนไม่ชอบไม่ยืน เอาสิ อี
ไม่มีเวลามาสั่งจะตายหมดเวลากระวนกระวายปล่อยใจสบายสบายสักวัน จิบกาแฟชิวๆสักแก้วหนึ่งมีเวลาคุ้มค่า All I do is having fun วันจันทร์อังคารพุธก็กลายเป็นวันอาทิตย์รถที่เคยติดติดติดทุกวันอยู่ๆก็เป็นคริสต์มาสเป็นไปตลอดสายเหมือนว่าจะเป็นใจให้เป็นวันของฉันไม่มีวันที่น่าเบื่อน่าเบื่อมีแต่วันดีๆทุกวันไม่มีเรื่องที่ทุกข์ใจ
เติมแป๊บเติมเลยค่ะ รีบเติมนะก่อนบีเจจะ บินนนหวัดดีจ้า
ร้อนใจวันนี้มันต้องเป็นวันของฉัน
เออพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งถึงทุ่มสี่สิบห้านะคะทุกคนฝากไปให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
กำลังอารมณ์ดีนานจะมีสักทีให้เป็นวันของ
มี costume party
แค่อยากจะขอสักวันได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจฉันเองวันไหนยอมให้เลยเธอไปขอเธอได้ไหม
ฉัน
Not today ไม่ต้องไป
ยังไม่พร้อมเลยเอาจริงๆ
ได้นิสัยไม่เคยเปลี่ยนไปฉันนะ baby
ตื่นเต้นมาก ว่าจะซักผ้าวันนี้ไม่ซักเลย
Na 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 not today not today.
วันดีๆมันก็แน่อยู่แล้ว
เทคมาโฮ
เชียวอยู่กับคนเคี้ยวเคี้ยวแล้วเราก็เรียกว่าโลกใบใหม่
เต้นหน่อยครับ
ไม่อยากให้รู้ไม่บอกก็รู้ไม่ต้องไปรู้เดี๋ยวพอมันรู้ว่าตัวมันจะไปกันใหญ่โอเคนะเปิดเพลงเบาๆเซ็ตผมหน่อยให้มันดูเก่าๆ Smoking you so how you feel เออนิดเดียวทำไมดูเมาเมา ไม่มีวันที่น่าเบื่อน่าเบื่อมีวันดีๆทุกวันมีเรื่องให้ทุกข์ใจร้อนใจวันนี้ต้อง
ฟังเพลงช้าซะเลยใครสั่งมากๆจะฟังเพลงช้า จะไม่ลุกขึ้นเต้นแล้ว หนึ่งขอบคุณนะครับคุณหลอดอยากคู พี่หลอดอยากคู
เรื่องใดสายตาของเธอบอก บอกว่าเธอไม่มั่นใจ
เรา
เราคบ
กันมาเป็นปี
กันมาเป็นปี จากวันนั้นถึงวันนี้เธอยังคิดอะไร เธออยากรู้เรื่องใดขอเธอจงถามไทย เธออยากทำไมอย่างนั้น ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่เคยจ ไกล ความคิดถึงไม่เคยจางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ
นัดหวัดดีครับผม
คิดถึงฉันยังไม่แพ้ไปไหมเพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไหร่ใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอแม้เวลาผ่านเป็นปีจากนาที
ไหนจะใส่เสื้อตัวเมื่อวานไม่มีใครให้อะไรก็เลยแบบไม่ใส่
มากเกินกว่าชีวิตฉันจะเชื่อ ว่าใจฉันเป็นของเธอ
ใครวะ อายุยี่สิบสองค่ะ
เราสองแม้จะแตกต่างแต่ชะตาปลายทางยังให้เรามาเจอชีวิตฉันแม้มันจะไม่ได้เลิศเลอ
ยี่สิบสอง
โปรดเธอเธอจงรู้ไว้ ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่คลายเปลี่ยนไป
รอดู รอชุดรอดูชุดพรุ่งนี้
รักแท้จะไม่จางไป
ชุดพรุ่งนี้เรียบร้อยมาก
จากใจฉันมีแต่เธอเสมอ ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหน ความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไหร่ใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอแม้เวลาผ่านเป็นปี จากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันจะเชื่อ ว่าใจฉันเป็นของเธอ
พี่แมนหวัดดีค่ะ อีทแล้วค่ะ เทคมาโฮมแบบแดน หนูว่าแบบต้นฉบับน่าจะ work กว่า สวัสดีนะคะเด็กเลว พี่ตาไม้หวัดดีค่ะ
จะไปเที่ยวทั้งทีอยากได้โรงแรมราคาโดนๆเปรียบเทียบราคาจากหลาย
อะไรเนี่ย
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black.